ต้นไม้ที่สูงเด่นในป่า ลมย่อมพัดโค่น ต้องเรียนรู้ที่จะซ่อนคม หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยงดงามทุกองค์ครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ 200 บาทจัดไปครับ เช่า2องค์300 บาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นๆครับ รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่3ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ เนื้อแน่นๆ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้ว รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆโดนใจเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับแฮนซัมเลยครับ หล่อ perfect เลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับ เนื้อแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ รายการที่7ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดปางคานครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่8ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อแก่งๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่9ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อนวะโลหะครับ เนื้อออกสำริดครับ มี2องค์ครับ มาเป็นคู่ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่10ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่11ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยคมน่าค้นหาครับ น่าบูชาครับ 200 บาทครับก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ สวยสวยงามงามเลยครับ เนื้อแน่นแน่น รักแห้งๆเลยครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่ 13 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเนียนเนียนแน่นแน่นเลยครับ สวยงามครบสูตรครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักด้วยครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยครับ ตะกรุด2ดอกครับ รายการที่ 15 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อโลหะ สวยงามนะจ๊ะพี่จ๋า 200 บาทจัดไปได้เลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 17 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ใจคนก็เปลี่ยนไปครับ สวยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆมันๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 19 ครับ องค์นี้มันครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 20 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อแน่นๆ เก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยอย่างนี้ก็200 บาทครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ มีคราบกุด้วยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นสมเด็จไกเซอร์ครับ รายการที่ 24 ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับนวลๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยโดนใจเลยครับ แก่งแก่งเก่าเก่าครับ รายการที่ 28 ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อมันๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ ออกเนื้อสำริดเลยครับ รายการที่ 31 ครับ น่าจะเป็นสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อนุ่มๆ แน่นๆ นวลๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่32ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ แห้งๆแก่งๆนะครับเนื้อ รายการที่34ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์นี้หล่อล่ำครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่35ครับ เป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยๆเลยครับงามงามเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่36ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับ เนื้อทองผสมเก่าครับ มี2องค์ครับมาเป็นคู่ครับ องค์ที่2ครับ เป็นหล่อโบราณ พิมพ์นิยมครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยงามอลามตาครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่38ครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับออกเนื้อนาคเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ 39 ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 40 ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เกศทะลุซุ้มครับ เนื้อแก่งๆ นิ่มๆเลยครับ นุ่มๆเลยครับ รายการที่ 42 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งแก่ง แน่นๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่ 43 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อนวลๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ มีสององค์ครับ มาเป็นคู่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยสวยงามงามเลยครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ มีคราบกุด้วยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ สวยสวยงามงามโดนโดนใจเลยครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า 200 บาทก็โดนใจได้ รายการที่ 46 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อแน่นๆ นุ่มๆ เลยครับ นวลๆ เลยครับ รายการที่ 47 ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มีสร้อยสังวาลนะครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่ 48 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆ นุ่มๆ เลยครับ มันๆ เลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ 200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ 49 ครับ องค์นี้สวยครับ หล่อโบราณ พิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆ เก่าๆ ค่ำๆ เลยครับ เนื้อโลหะ มีสององค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า อยากได้จัดไปได้เลย 2 in 1 เช่า2องค์300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ ไม่แรงไม่แพงครับ ไม่แซงทางโค้งครับ200 บาท ก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆจวดๆยามเย็นๆเลยกันเลยครับ สมเด็จพิมพ์ก้างปลาครับ เนื้อแน่นๆนวลๆเลยครับ รายการที่2ครับ เป็นพระซุ้มกอครับเนื้อมันๆเลยครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อมันๆครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จม้วนเก่าครับ เนื้อสมเด็จวัดระฆังเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยเด็ดๆทุกองค์ครับ ราคาหวานเจี๊ยบครับ รายการที่4ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ อกล่องหูบายสีครับ แน่นๆแล้วครับเนื้อแยะๆเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ ลึกลับน่าค้นหาครับ น่าใฝ่ปองครับ รายการสุดท้ายครับท้ายสุดครับ องค์นี้มันครับ น่าจะเป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำ หนึกหนึกนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับนวลนวลเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ รักไม่ต้องมากครับ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ ขอบคุณครับ